สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กับรถ HONDA Civic FB นะครับ วันนี้ลูกค้าเข้ามาแปลงโฉมรถก็คือว่าเปลี่ยนจอนะครับเดิมๆของรถเนี่ยก็จะมีแค่หน้าจอดิจิตอลเล็กๆนะครับ เอาไว้ฟัง FM นะครับผมวันนี้ก็เข้ามาเปลี่ยนจอ Android นะครับ แล้วก็เพิ่มกล้องมองหลังด้วย หลังจากที่ติดตั้งไปแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ที่อยู่ตรงหน้าตรงนี้นะครับก็จะเป็นจอ Android ของ Kensent นะครับผมขนาดหน้าจอ 9 นิ้วนะครับบนรถ HONDA Civic FB นะครับ ก็ตัวจอนะครับ อันนี้จะเป็นหน้ากาก เข้ากับรูปกับตัวรถเลยนะครับ ขนาด 9 นิ้วนะครับ สเปคตัวนี้ก็ CPU 2 CPU 2.0 GHz นะครับ RAM 4 ROM 32 GB นะครับ ก็หลังจากที่ติดตั้งเข้าไปนะครับ ก็จะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาชมของกล้องมองหลังก่อนนะครับ เข้าเกียร์ อันนี้จะเป็นหน้าตาของกล้องมองหลังนะครับ ก็เห็นชัดๆแบบนี้เลยนะครับ คุณภาพของตัวกล้องก็ 720p นะครับ เป็นกล้อง AHD นะครับ คืนเกียร์ไป เดิมๆของรถนะก็จะมีแอร์นะก็ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ไม่ส่งผลกับตัวรถนะครับผม ใช้งานได้ปกติ control นะครับ control พวงมาลัยก็ใช้งานได้เหมือนเดิม ลิงก์กับตัวจอนะครับทำงานผ่าน CAN bus นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราลอง เล่นแอปพลิเคชันของจอ Android กันนะครับ ก็จะมี YouTube นะครับผม กดเข้าไป ก็สั่งการด้วยเสียงได้นะครับ ก็จะมีไมค์ติดเพิ่มไปด้วย โหนกระแส การประมวลผลเร็วมากนะครับอย่างเช่นเราเปิดข่าวเข้าไปนะครับ แบบนี้เพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะนี่ ได้ปกติ เพลงถัดไป กลับมานี่ฮะ control ได้เหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่านี้จะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะฮะเปลี่ยนโหมด อย่างนี้ ก็สุ่มโหมดไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ โอเคเวลาเราเคลียร์แอปเราก็กดตรงนี้เราก็กดถังขยะเลยเพื่อที่จะไม่ให้จอทำงานหนักเกินไปนะครับ ต่อไปนะครับเราจะมาลองเล่นแผนที่นำทางกันนะฮะ เข้าไป แบบนี้นะฮะ ตำแหน่งตัวเอง อยู่ตรงนี้นะครับผม ไปแฟชั่นไอแลนด์
มุ่งไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปตามซอย
เปิดปิดเสียงได้นะฮะถ้าเรารู้สึกว่ารำคาญนะครับผม โอเค ก็สามารถแบ่ง2หน้าจอได้นะครับผม ที่แบ่ง2หน้าจอ ก็เปิด YouTube เข้ามา อย่างเช่นนะฮะ เปิดรายการนะครับ
คนดูปลาหมึกผมนะ
แบบนี้
วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเดินกินสตรีทฟู้ดลองกินอาหารแปลก
เราจะแบ่ง2 หน้าจอ กดตรงนี้นะฮะ กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมทีนี้มันจะขึ้น ลูกศรแบ่ง2หน้าจอนะครับไอคอนเนี่ยกดเข้าไป กดก่อนก็จะอยู่ฝั่งซ้ายการหนึ่งเราก็จะเปิด Google Map เราจะเป็นแบบนี้นะครับ
ๆที่เมืองซีอานประเทศจีน
ระหว่างที่เล่นแอปพลิเคชันฮะถ้าเราถอยรถ
ว่า来去泰国ตามไปดูกันว่าอาหารจีนที่นี่เนี่ยจะมีอะไรแปลกๆให้ผมได้ลอง
ตัวแอปจะไม่ปิด ตัวไปนะครับผมก็ยังทำงานปกติแค่ drop เสียงลงนะครับผม คืนไป
ดูนี่นะ
แบบนี้นะฮะ
เมื่อก่อนเขาจะใช้เงินแบบนี้กันนะ
โอเค
ดูเรียนไทยกัว
ก็สามารถ ปรับ DSP ได้นะครับผมไปที่แอปนะครับอันนี้จะเป็นหน้ารวมแอปทั้งหมดนะครับผม ก็สามารถโหลดแอปเพิ่มเติมได้ใน Play Store นะครับ วิธีปรับเสียงเราก็มาที่ EQ Cleanser นะครับ แล้วก็สามารถปรับได้นะครับผมนี่มีหลายแนวให้ลองปรับฟังดูนะครับผมต่อไปนะครับก็จะเป็นส่วนการเชื่อมต่อของ CarPlay นะครับวิธีแรกเราก็ต้องเชื่อมต่อบลูทูธก่อนนะครับอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ที่เราจับคู่นะครับก็คือตรงนี้ พอเราเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บเราก็มาที่นี่ฮะอันนี้จะเป็น CarPlay นะครับ รอเข้าแอปสักครู่หนึ่ง ก็จะขึ้นแบบนี้เราก็กดเชื่อมต่อ พอเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับอันนี้จะเป็นหน้าตาของ CarPlay นะครับผม ถ้าเราจะไปไหนสักที่หนึ่งโดยการเปิดผ่านโทรศัพท์นะครับมีคนส่ง แผนที่มาให้นะครับเราก็สามารถ กดได้เลยอย่างเช่นเราจะไป ร้านอาหารอย่างเงี้ยนะฮะ อันนี้กดจากโทรศัพท์แล้วนะครับ แผนที่จะขึ้นที่ จอ Android นะครับผม ตัวเพลงก็จะลิงก์กับโทรศัพท์ทุกอย่างนะครับผมอันนี้เป็นแอปที่ CarPlay รองรับอนุญาตให้ใช้งานระหว่างขับรถนะครับ ก็สามารถฟังเพลงได้นะครับผม ก็ท่านใดที่สนใจนะครับอยากติดตั้งจอ Android ของ Cansen นะครับก็สามารถติดต่อร้านไทยคาร์ช็อปได้หรือว่าตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับสวัสดีครับ